ทักทายทักใจโหลดหน้าแรมมีกี่แบบนะครับ New Lam นะครับ New Lambretta นะครับวันนี้มาบอกมีทั้งหมด4แบบนะครับมาบอกเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเราชอบแบบไหน budget เท่าไหร่ แล้วผลที่เราจะได้รับมันคือประมาณไหนอะไรเงี้ย แบบแรกนะครับก็คือสปริงเดิม รื้อออกมาเซตน้ำมันใหม่นะครับทำไมต้องเซตใหม่น้ำมันที่ให้มาในโช้คครับบางทีเราไม่รู้นะรถมันผลิตมาเมื่อ6เดือนที่แล้วปีที่แล้ว2ปีที่แล้วคือเขาไม่ได้บอกล็อตเรานะว่าล็อตการผลิตของเขาผลิตเมื่อไหร่ทีนี้น้ำมันเนี่ยมันอาจจะมีการแบบมันค้างอยู่ในสปริงนานมันเหนียวแล้วหรือมันดำแล้วหรือมันอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยคือผมไม่ได้บูลลี่นะผมบอกเฉยๆว่ามันอาจจะเหนียวได้อะไรเงี้ยก็รื้อมามันเซ็ตน้ำมันใหม่อะไรก็ดีก็คือพอมาเซ็ตน้ำมันใหม่เนี่ยมันก็ดีนะครับแต่ มันก็ดีช่วงหนึ่งครับดีประมาณสัก6เดือนอะไรเงี้ยน่าจะกลับมาเป็นสภาพเดิมอีกนะเพราะว่าสปริงเขาใช้มันเป็นสปริงเดิมเนาะสปริงที่ติดกับรถมานะครับอันนี้แบบแรก แบบที่2เป็นแบบโหลด2นิ้วโหลด2นิ้วโหลด1นิ้วได้ไหมไม่ได้ครับสปริงมันโดนเซ็ตมาจากโรงงานแล้วคือเขาตัดสปริงบนมาแล้วนิ้วหนึ่งมันทำให้เตี้ยครับสปริงล่างนิ้วหนึ่งสปริงแรมมี4ต้นนะครับมีต้นยาว2ต้นข้างบนต้นสั้น2ต้นอยู่ข้างล่างนะครับก็คือเขาตัดมาแล้วอย่างละนิ้วนะครับอันนี้เป็นของ YS นะครับก็คือใส่ไปเลยมันก็โหลดไปเลยราคา 1,790 บาททีนี้จะมาบอกนิดนึงเรื่องโหลดนะครับพอเวลาเราโหลดแล้วครับ บางคน คาดหวังว่ามันจะต้องนิ่มและโหลดด้วย ผมให้นึกถึงภาพรถโหลดแล้วกันนะรถโหลดบนตามถนนนะรถเก๋งรถอะไรเงี้ยที่เขาโหลดนะครับ คือเข้าใจว่า คือมันโหลดนะครับรถมันโหลดนะเนาะมันก็ต้องมีแบบกระแทกบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า เราต้องมองภาพรวมครับว่า พอโหลดแล้วมันกระแทกนิดๆหน่อยๆจริงแต่ว่ามันนุ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะให้เพื่อนๆพอเข้าใจคือบางคนคาดหวังว่า ฉันโหลดแล้วฉันต้องนิ่มด้วยแล้วฉันจะต้องเตี้ยด้วยมันไม่ได้มาพร้อมกันนะครับของแบบเนี้ยมันก็ต้องนิดนึงคือต้องทำความเข้าใจกับมันนะครับคือที่บอกอ่ะเดี๋ยวคือจะไม่เข้าใจเพราะว่าบางคน อย่างที่ผมบอกครับที่บอกว่าแบบ โหลดแล้วต้องนิ่มอะไรเงี้ยคือต้องทำใจคือเปลี่ยนวิธีการขี่เวลาเราโหลดแล้วมันก็เหมือนรถโหลดครับเวลาเราโหลดแล้วเวลาเราเจอหลังเต่าเจอหลุมเราก็ต้องแบบชะลอนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะใช้แบบ การขี่แบบเดิมไม่ได้เอ้ยฉันโหลดแล้วเฮ้ยวิ่งลุยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหลังเต่าโอ้โหกระแทกกระทันอะไรเลอะเทอะไปหมดอันนี้คือโหลดแบบที่2นะครับแบบที่3ใส่โช้คเป็นตัว top performance นะครับของ YS นะครับ มันนิ่มอยู่แล้วอันนี้คือจริงๆมันคือโช้คความสูงเดิมแต่คือการเปลี่ยนสปริงทั้งหมดแต่สปริงไม่ได้เตี้ยลงแต่มีหัวที่เป็นตัวซับอะครับเขาเรียกหัว preload ตัวนี้เป็นตัวซับแรงนะครับตัวนี้ก็คือใส่ลงไปมันนิ่มแน่นอนนะเพราะว่ามันมีการเซ็ตน้ำมันใหม่ด้วยนะครับทีนี้ เราอยากให้มันโหลดนิดนึงใช่ไหมครับแต่ผมไม่แนะนำนะมันจริงๆมันดึงลงไปได้อีกก็คือเราไปเปลี่ยนน็อตตรงคอรถนะครับด้านล่างตรงตะเกียบนะครับมันจะมีน็อตอยู่เราเปลี่ยนเป็นน็อตหัวโหลดมันก็โหลดลงไปได้นะครับจะโหลด2นิ้วก็ได้รูดลงไปเลยก็ได้แต่ มันกระแทกครับ2นิ้วบอกได้เลยว่ากระแทกก็ได้นิ้วเดียวประมาณนั้นแต่ทำไมถึงต้องให้เปลี่ยนด้วยคือโช้คเดิมถ้าเราไปใส่น็อตหัวโหลดเราก็ใส่ได้นะแต่โช้คเดิมมันแข็งอยู่แล้วอ่ะยิ่งไปใส่ยิ่งแข็งหนักเข้าไปอีกทีนี้ผมก็เลยจะให้มาใส่กับพวก โช้คที่มันนิ่มแล้วนะครับ มันก็จะดูดีขึ้นนิดนึง มันก็จะโอเคอ่ะอันนี้แบบที่ 3 แบบที่ 4 คือเราใส่ไปเลย top performance สูงเท่าเดิมเลย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันแล้ว คือมันนิ่มแน่นอน YSS ราคา3,700นะครับชุดน็อตโหลดเมื่อกี้ไม่ได้บอกประมาณ 300 200-300 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ครับมันคือการ adapt น็อตนะครับ ให้น็อตมันหัวมันเตี้ยลงนะครับ เมื่อกี้นี้ ทีนี้ช่วงสุดท้ายที่บอกอธิบายครับก็คือมันนิ่มนะครับ นิ่มแน่นอนแล้วก็ดีในการเซตน้ำมันใหม่ แต่ทีนี้ก็อยู่ที่ร้านอีกเหมือนกันนะครับ ว่าร้านไหนเป็นคนเซตร้านไหนเพื่อนๆถูกใจร้านไหนก็ไปร้านนั้นนะครับแล้วก็ให้เขาคุยเรื่อง service ไปด้วยว่ามันดีแค่ไหนมันเขารับผิดชอบเรายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามี service อะไรเวลาเสียเคลมได้ไหมอะไรเงี้ยครับสำคัญตรงนี้ก็มาบอก สี่แบบของการเซ็ตโช้คหน้าของ New Lambretta นะครับ New Lambretta V 125 กับ V 200 นะครับ ไม่เกี่ยวกับ X 300 X 300 เปลี่ยนโช้คเลย มันเป็นโช้คอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นตะเกียบ โอเคครับ คลิปหน้าเจอกัน